ไหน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 ของมารีอยู่ไหน มารี ของมารี ไหนปืนมารี หาอะไรอ่ะแปลว่าปืน เดี๋ยวนะ
ไม่เจ๋งกว่าป้า
แปลว่าภูมิโกงอ่ะ โว้ว อ่ะต่อเลยได้ปะ กดอ่ะต่อเลยนะ มันจะ
อยากได้ปืนอันเนี้ยอยากได้
เอานะเอานะ มารีพร้อมยังภูมิพร้อมยัง
เอาแล้ว
โอเค ไหน
แล้วก็พร้อม
ไหนปืนแต่ละคน ไหนปืนมารีอยู่ไหน เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ invert earn from spay นี่อะไร
อันนี้คือ damage แรง
เหรอ มารีได้ อ๋
1 2 3
อ ว่าแล้วทำไมมารีถึงแรงมารีอัปเกรดใช่ไหม อัปเกรดความแรงใช่ไหม แหม แสดงว่าปาต้องอัพบ้างคือแต่ละคนคือแบบว่า โกงเต็มที่
ให้โลบามาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
<coughs> นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันขอ อัปเกรด skill หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไมช็อต มาดีมาลี
เฮ้ย
ทำไมไมช็อตกัน
เฮ้ย
มันไปจะอัพยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ต้อง level up เหรอ มันกดไม่ได้อ่ะเฮ้ย มันคืออัพอะไรอ่ะ มันใช้อะไรอ่ะ แล้วอยู่ไหนกุญแจ เอาหมดแล้วเหรอ หมด หมดแล้วเฮ้ย เอาหมดแล้วอย่างนี้คือหมดแล้วใช่ไหมลูก อ๋อแสดงว่าแต่ละคนเดี๋ยวป้าเติม Robux แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกัน มา แต่ละคน มาพร้อมแล้วอัปเกรดเรียบร้อย มาพร้อมยังอยู่ไหนกัน ภูมิอยู่ไหน ภูมิ มาเนี่ย มายืนรอแล้วเนี่ย ภูมิ อยู่ไหน อารมณ์เสียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเรียกมา ใครเนี่ยจิงโจ้โอ้โหเวล100กว่า ภูมิออกมาก่อน ภูมิออกมาก่อน เร็วเร็วเร็ว ลุย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย ฮะ
เอานี้เอานี้เอานี้เอา
ตรงไหน
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ เย้ ทำไมป้าทำอย่างนี้เนี่ย
ไม่ปาไม่ได้เลือกเลย มันเข้าไปเอง
ใช้ได้ทุกอย่างได้ไหมอะหนูกากมากเลยอะ เลื่อย เลื่อยใช้ไม่ได้ ห้ามใช้เลื่อยกับ RPG แค่นั้นแหละ
ไม่เอาก็ เล่นกันแค่นี้ก็สนุกอยู่แล้วอ่ะ
หนูจะไหนหนู แล้ว มาเก่งใช่ไหมน้องน้องน้อง ป้าไม่สู้เลย
ก็อยู่ไหนหาไม่เจอเนี่ย
ป้าไม่สู้แล้วเลือดหนูก็เหลือเท่านี้
คือจะทำอะไร
จะต่อย
จะใช้มีดเหรอ ก็บอกว่าให้ใช้ปืน
ถ้าปืน ไม่สอยป้า
ภูมินี่ชอบขี้โกงมาก
อันนี้มันคือปืนอันนี้
ไหน
นี่
อ๋อ
ลูกซอง
ก็ภูมิ up skill อ่ะ
เอา skill อะไร
อันนี้แหมปืนเขาแรงเต็มที่ แล้วบอกว่ากาก เนี่ย
ของหนูเดี๋ยวโดนเท้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คือแต่ละคนน่ะมันเกิน
What?
What about you?
No,
<laughs>
RPG. อ๋อ หนูไม่ทำจริงค่ะ
โอ้ยปืนเขา ร้ายนะ เออ มา
มาธนูสุดเจ๋
เดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวตานี้เดี๋ยวขอออกไป up skill หน่อย
ไป
เฮ้ย เฮ้ยทำไม lag เหรอ เฮ้ยทำไมยิงแล้วไม่เป็นไรเลยอะ
เอ้ยบิน
ไม่ใช่ละเพราะว่ามัน lag หรือเปล่าเนี่ย ทำไมยิงแล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
เป็นสิ
ยิงโดนเต็มเต็ม
เป็นฟ้ามองเรื่องเลย
เฮ้ย
ฟ้าบิน ไอ้บ้าเรียกไงเป็นฟ้า
ฝีมือไม่เบาเลยวะ แต่ละคนเนี่ย เฮ้ย กระสุนหมด ไม่ทัน
พี่ทำพี่ ไอ้บริษัทไฟ
ใช้ถอดแบบ อีกแล้ว
อะไร
จะแพ้อีกแล้ว
ใครจะแพ้
หนูไง อะไร ใจร้อน
เฮ้ย เก่งยัง
ก็แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เก่งหรอกจ้า
จ้า
ป้าคุณอะเก่งหรอก
จ้า
ผมมาจากไหนอีกอะ
เย้ย โอ้ย กระสุนเบิดกระสุนเบิด เฮ้ย
ถ้าหนูใช้ได้ทั้งหมดหนูจะเก่งกว่านี้อีก แต่มันใช้ได้แค่นี้อ่ะ
ขิงกันไปมาเนาะ
โอ้
ใช้ทั้งหมดได้ไหม
ก็ปาก็ใช้ปืนอยู่กระบอก แล้วก็ไม่ได้อัปเกรด อะไร
ขอร้องใช้เลื่อยก็ได้
จบเกม <laughs>